นะครับเริ่มเก็บกันได้เลยนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ก็จะมาเก็บเต็นท์เก็บเวทีกันก่อนเนื่องจากเวทีเราไม่สามารถเปิดได้นะครับจะปราศัยทางการเมืองตอนนี้ก็คงไม่เหมาะจะเล่นดนตรีก็คงไม่เหมาะนะครับดังนั้นในส่วนของภาคเวทีก็จะเริ่มเก็บกัน นะครับ ส่วนครัวเรายังเปิดอยู่นะฮะครัวน่าจะเก็บสุดท้ายนะต้องดูแลพี่น้องคนสุดท้ายกัน นะครับขอบพระคุณพี่น้องเฝ้าติดตามใน Facebook ของคปท.ได้นะครับถึงการเคลื่อนไหวถึงการนัดแนะในการทำกิจกรรมต่อไป อย่างที่ผมเรียนพี่น้องครับเราหยุดชุมนุมแต่ไม่หยุดเคลื่อนไหว นะครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็นัดหมายกันไปที่ปปช.กันต่อ นะครับยังมีกิจกรรมที่เราต้องติดตามตรวจสอบนะครับแล้วก็เร่งติดตามกระบวนการยุติธรรมกันอย่างต่อเนื่องนะครับขอบพระคุณพี่น้องมากนะครับ ขอบพระคุณที่เสียสละชุมนุมมาด้วยกันรอบนี้สองร้อยกว่าวันกินนอนอยู่บนถนนร่วมกันนะฮะ ขอบพระคุณทั้งเจ้าหน้าที่ทีมงานของคปท.ด้วย น้องๆทีมงานกาด ทีมงานทุกส่วนนะครับขอบพระคุณพี่น้องกองทัพธรรม ที่ถือว่าเป็น เป็นแม่หลักในการชุมนุมครั้งนี้ด้วยนะครับไม่ได้กองทัพธรรมคปท.ก็ยืนอยู่จนวันนี้ไม่ได้นะครับต้องปรบมือให้กองทัพธรรม นะครับขอบพระคุณพี่น้องหลายท่านมากินนอน บ้านก็มีแต่มานอนบนถนนร่วมกับคปท.เนี่ยมันงงมากนะขอบพระคุณพี่ทรงจากเบตงมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ นะครับหลายท่านก็สร้าง ปรากฏการณ์ร่วมกัน นะครับยังไงเราก็ต้องเดินต่อ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องแจ้งก็คือว่าตอนนี้ได้มีการหารือกันของพวกเรารวมพลังแผ่นดิน นะครับรวมพลังแผ่นดินก็จะเป็นการเคลื่อนไหวการเมืองภาคประชาชนอีกส่วนหนึ่งก็เตรียมที่จะจัดตั้งมูลนิธิรวมพลังแผ่นดิน ขอบพระคุณท่านรองนายกนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่โบ้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องจริงๆนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวคุยกันนะครับขอบพระคุณที่ เสียสละเคลื่อนไหวเพื่อบ้านเมืองร่วมกัน ข้อเรียกร้องของคปท.ไม่เคยเรียกร้องเป็นการส่วนตัวเลย เรื่องชั้นสิบสี่จุดเริ่มต้นมาเรื่องปกป้องอธิปไตยมาเรื่องคาสิโนมาเรื่องรัฐธรรมนูญมาเรื่องของการปกป้อง สถาบันพระมหากษัตริย์ ล้วนแต่เป็นข้อเรียกร้องที่ทำเพื่อบ้านเพื่อทำเพื่อเมือง นะครับไม่เคยเรียกร้องส่วนตัว นะครับแม้แต่แกนนำอย่างผมกับนักเสิร์ถูกคดียังไม่เคยพูดไม่เคยเรียกร้องยังต้องขึ้นศาลกันอีก เดือนพฤศจิกาขึ้นศาลขึ้นศาลสามครั้ง นะครับเราก็ไม่เคยพูดไม่เคยอะไรนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบกันต่อไป นะครับดังนั้นข้อเรียกร้องของการเมืองภาคประชาชนขอให้พวกเราดำรงไว้ด้วยจิตใจที่ทำเพื่อประเทศชาติจริงขอบพระคุณพี่น้องจริงๆครับขอบพระคุณครับ
ครับ ชิต ท่านสวประสานนะครับแล้วก็แกนนำคปท.แล้วก็พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมเองก็ โดยการได้หารือนะครับแล้วก็ได้ปรึกษาหารือท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านก็ได้หารือกับผมและดำริสั่งการมาก็คือก็ขออนุญาตว่าต้องมาประสานกับทางพี่ตั้มพี่ชิตและท่านสวประสานว่า สถานการณ์บ้านเมืองวันนี้นะครับสิ่งที่ เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านก็มีความ เสียใจแล้วก็สูญเสียครั้งใหญ่ของของแผ่นดินซึ่งเราเองก็ต้องมีการ ทำพิธีการไป เอ่อไป ไปการทำพิธีเกี่ยวกับทาง เกี่ยวกับ พระบรมศพนะครับซึ่งเราเองทุกคนทั้งรัฐบาลเองก็ น้อมระลึก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็ตรง ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็อยากให้ เส้นทางที่พระบรมสารีวงศ์ที่เสด็จก็ให้มีความ ปลอดภัยแล้วก็มีพี่น้องประชาชน คอยต้อนรับแล้วก็รับเสด็จก็ต้องขอขอบคุณทาง ทางพี่วิชิตทางท่านสวประสานแล้วก็แกนนำคปภ.ทุกท่านนะครับที่ ที่ตัดสินใจที่ ยุติพื้นที่ตรงนี้แล้วก็คืนพื้นที่ให้กับทางกทม อย่างที่ท่าน พี่ตั้มที่พี่วิชิตได้พูดไปทั้งหมดนะครับว่า ข้อเรียกร้องทั้งหมด ที่เอ่ยมาทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลชุดท่านอนุทินชาญวีรกุลรับปฏิบัติอยู่แล้ว หนึ่งเรื่องคาสิโนเราไม่มีอยู่แล้วเพราะเราไม่เอาเรื่องสองคือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องเกี่ยว บอกเกี่ยวข้องหรือเข้ามา เกี่ยวกับทางสถาบันพระมหากษัตริย์เราไม่ยุ่งเลยเราจะต้องปกป้องเท่ากับชีวิตของพวกเราทุกคน ตรงนี้ขอให้ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ให้เชื่อมั่นพวกผมได้ส่วนพื้นที่ ที่ชายแดนที่สระแก้วทั้งหมด ผมกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องคปภ.นะครับว่า เป็นพื้นที่ป่าไม้สองสี่แปดสี่ผมไม่ควรให้บันทึกไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกรุกเอง ผมเองก็หัวใจเดียวกับพี่ตั้มกับท่านสวครับผมก็ไม่ยอมให้เสียแผ่นดินกับใครหรอกครับผมก็ต้องให้ป่าไม้ไปแจ้งความบุกรุกแล้วก็ร่วมงานร่วมมือกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ผบ.พลสองในการที่จะต้องนำพื้นที่คืนนะครับ เรื่องต่างๆเกี่ยวกับกฎหมายที่มันเกี่ยวกับหมายการเงินหรือเกี่ยวกับสแกมเมอร์พวกนี้เหล่านี้ทั้งต่างเนี่ย ยืนยันได้เลยว่ารัฐบาล เป็นวาระเร่งด่วนเรื่องนี้มาก อาจจะต้องมาเป็นเรื่องถึงวาระแห่งชาตินะเรื่องสแกมเมอร์ เพราะพี่น้องประชาชนคนไทยและหลายคนสูญเสียเงินทองให้กับพวกที่สแกมเมอร์มหาศาลนะครับแล้วเป็นภัยคุกคามเศรษฐกิจมหาศาลของทั่วโลกเลยตอนนี้นะครับ ผมกราบเรียนนะครับว่าระยะเวลา สองร้อย กว่าวัน ที่ทางคปภ.ได้แสดงจุดยืนได้แสดงในสิ่งที่ทุกท่านได้แสดงเห็นแล้วว่าข้อเรียกร้องต่างๆ ที่ท่านได้เสนอมาทั้งหมด มันบรรลุไปหลายข้อแล้วนะครับ เพราะท่านอยู่ตั้ง สองร้อย กว่าวันประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปกลับเยอะมากในเรื่องของการเมืองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมยอมรับนะครับว่า ผมเองมาขอ มาขอเจรจามาขอพบนะครับพี่พิชิตท่านสวประสานและผู้นำคปภ.ด้วยความที่เราเป็นรัฐบาล เราต้องการให้ประเทศไทยเรา มีความสามัคคี มีความเป็นหนึ่งยิ่งในสถานการณ์แบบนี้เราควรจะต้อง คุยกันพูดคุยกันอะไรที่เราบรรลุข้อตกลงกันได้ในสิ่งที่เป็นกันไปด้วยกันได้ตรงกันเราควรจะหารือกันแล้วก็ยุติตรงส่วนนี้เพื่อให้ทุกท่านพี่น้องประชาชนหรือเส้นทางเสด็จ มีความปลอดภัยแล้วก็มีการรับเสด็จสองข้างทางที่อย่างสวยงามในส่วนนี้แล้วก็อยากให้พี่น้องคปภ.ซึ่งท่านมีความจงรักภักดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยแสดงออกอย่างยิ่งยวดมาตลอด ก็เอาเวลาตรงส่วนนี้นะครับ ไปร่วมงานนะครับไปแสดงความอาลัยกับทางพระบรมพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งท่านสวรรคตนะครับก็อยากจะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สิ่งที่ที่พี่วิชิตท่านคปภ.ทั้งหมดที่เสนอมา ผมน้อมนำน้อมนำไป ไปนำเรียนท่านนายกท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับเพื่อให้ รู้ว่ายุติการชุมนุมวันนี้เพื่อคืนพื้นที่แต่ไม่ได้ยุติการเคลื่อนไหวสิ่งที่ข้อเรียกร้องมาทั้งหมด จะต้อง ดูแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือมันไม่ได้เกิดจากประโยชน์ของท่านสวมาเกิดประโยชน์ของท่านวิชิตหรือประโยชน์ของท่านคปภ.ไม่ใช่มันเป็นเรื่องของประเทศชาติบ้านเมืองพวกเราหัวใจตรงกันคือประเทศชาติบ้านเมืองเป็นหลักนะครับก็ขอขอบคุณด้วยความสัตย์จริงแล้วก็จะนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลว่าสิ่งที่ท่านดำริมาผมก็มาเจรจาแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้ำใจแล้วก็ความตั้งใจ และความการเสียสละแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้นำแกนแกนนำคปภ.ทั้งหมด ให้การเสียสละหรือคือพื้นที่ให้นั้นรัฐบาลต้องปฏิบัติตามด้วย ตามข้อเรียกร้อง ซึ่งเป็นข้อเรียกข้อเรียกร้องที่มันตรงกันอยู่แล้วนะครับขอให้มั่นใจได้นะครับท่านวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ทางพี่วิชิตท่านสวประสานแล้วก็ผู้นำแกนนำคปภ.ทุกคนคปท.ทุกคนนะครับ อ๋อมีขอบคุณท่านครับท่านครับครับที่ท่านขอบคุณด้วยครับที่ ที่ให้เกียรติพวกผมแล้วก็ให้ผมมานั่งเจรจาให้ผู้ให้โอกาสพวกผมนะครับผมก็สิ่งที่ผมพูดไปบนโต๊ะทั้งหมด ผมพูดแล้วผมจำถ้าผมวันใดที่ผมไม่ทำท่านมาจัดการผมได้เลยนะครับผมยอมรับเพราะผมมาวันนี้ผมก็พร้อมที่จะมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับเข้าสู่ภาวะปกติสถานการณ์แบบนี้นะครับแล้วสิ่งใดที่พวกผมทำได้รัฐบาลทำได้ขออย่าเกรงใจพวกผมนะครับเพราะพวกท่านทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองไม่ทำเพื่อตัวใครคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วนะครับกราบขอบคุณครับ
ฮัลโหล ผม ขออนุญาตเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับทำความเข้าใจเพื่อความกระจ่าง ข้อที่หนึ่งก็คือว่า รัฐบาลไม่ได้มากดดันให้เรายกเลิก แต่เป็นการหารือร่วมกัน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคต มันเป็นวาระที่ทุกคนในประเทศ ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการ คารวะไร ที่พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย อันนี้ตรงกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นความตรงกันไม่ใช่เรื่องของการกดดันเพื่อให้เลิกนะครับ ประเด็นที่สองต้องเรียนว่าที่ผ่านมา สองร้อยเจ็ดสิบวันสองร้อยเจ็ดสิบกว่าวัน นะฮะทางคปท.รวมทั้งรวมพลังแผ่นดินที่เคลื่อนไหวมานะตะกี้นั่งคุยกันทางรองนายกและคณะก็ยอมรับว่ามีบทบาทที่เป็นจริง เราชุมนุมอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิกันสามครั้ง เราไปที่แพทยสภาเราไปที่ตำรวจเราไปที่ทั้งเรื่องคาสิโนทั้งเรื่อง ป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่ พวกเรา มีบทบาทที่มีนัยสำคัญจนกระทั่งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในวันนี้ นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นนัยสำคัญ ข้อที่สามคือ พวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ ปรารถนาจะรักษา นะพลัง ของภาคประชาชนไว้ เพื่อความนะ มี ชีวิตชีวาของภาค การเมืองภาคประชาชน เอาละการเมืองภาค รัฐบาลก็ว่าไปมีสวมีสสมีรัฐบาล แต่ประชาธิปไตยทางตรงคือการเมืองภาคประชาชนมีบทบาทอย่างมีนัยสำคัญ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก ถึงบัดนี้ ห้าสิบสอง ปี เนื้อนาบุญที่สำคัญก็คือสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตย ที่จะต้องดำรงคงไว้ และเราไม่ยอมให้ใครมาทำลายสิทธิเสรีภาพนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหมดนะครับไม่ว่าคปท.รวมพลังแผ่นดินนะครับปรารถนาที่จะรักษาชีวิตชีวาตรงนี้ไว้ ถ้ามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลที่มีอะไรที่เบียดเบียนประเทศชาติมีอะไรที่ไม่ชอบธรรมอย่างที่เราได้เคลื่อนไหวกันมาเราก็ยังสงวนสิทธิ์ที่จะใช้นะพลัง และสิทธิเสรีภาพที่เรามีอยู่เพื่อบ้านเพื่อเมืองต่อไป อันนี้คือสิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมตรงนี้และก็ถือโอกาสขอบคุณรองนายกและคณะทุกคนก็รับปรบมือให้ด้วยครับ
ขอขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด กินปลาร้าได้เลย
มาโดยตลอด นะครับคปท.ปักหลักชุมนุม อยู่บริเวณ สะพานชมัยมรุเชษฐ์รอบนี้ สองร้อยเจ็ดสิบกว่าวันนะครับตั้งแต่เดือนมีนา ปปีนี้นะครับก็ ติดตามการทำงานของรัฐบาล เคลื่อนไหวเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศแล้วก็ผดุงไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรม คปท.เริ่มต้นจากการเคลื่อนไหว ให้เซฟกระบวนการยุติธรรม นะครับให้ประเทศไทยเกิดระบบนิติรัฐนิติธรรมอย่างแข็งแรง นะครับก็ขยับมา ติดตามตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนโยบายรัฐบาลหลายรัฐบาล นะครับ รวมถึงนโยบายหลายพื้นที่ นะครับสำคัญคือการตรวจสอบเรื่องของคาสิโน แล้วก็เรื่องของการปกป้องอธิปไตยจนก่อเกิดเป็นคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยซึ่งมีการชุมนุมใหญ่ที่อนุสาวรีย์ชัยไปสามรอบ วันนี้คปท.ได้หารือร่วมกับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ พี่น้องก็ทราบดีว่าสถานการณ์ทั้งสิบสี่วันนี้มีศาลตัดสิน จนมี คำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ทางคดีอาญาที่ต้องหาผู้รับผิดชอบผู้เกี่ยวข้องก็เป็นหน้าที่ของปปช.เพียงแต่ว่ารัฐบาลสามารถดำเนินการทางวินัยกับข้าราชการที่เกี่ยวข้องได้ดังวันนี้มีการตั้งมูลที่จะต้องชี้ชี้มูลความผิดข้าราชการสิบสองท่านซึ่งเรื่องอยู่ที่ปปช.นั่นเป็นคดีอาญาแต่ทางวินัยผมคิดว่ารัฐบาลสามารถดำเนินการได้นะครับโดยเร่งด่วน นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าเรามีความห่วงใยต่อพื้นที่บริเวณ บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้ว นะครับ อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ว่าเราอาจจะไม่ไว้ใจเขมรร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้น รัฐบาลควรดำเนินการโดยเร่งด่วนเพื่อขอคืนพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานให้ได้นะครับผมกลัวว่ากัมพูชาจะเล่นละครตบตาคนไทยทำทีเป็นถอนอาวุธ นะครับแต่เขายังวางกับระเบิดกันอยู่ นะครับดังนั้นเนี่ยด้วยความห่วงใยเรื่องนี้คปท.รวมถึงกองทัพธรรมก็คง คงต้องเฝ้าติดตาม นะครับเราขออาจจะยุติการชุมนุมที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ในสถานการณ์การบ้านการเมืองที่ที่เป็นอยู่ปัจจุบันเพียงแต่ว่าเราจะไม่หยุดการเคลื่อนไหว ก็คงต้องมาติดตาม และตรวจสอบรัฐบาลที่ทำเนียบกันอยู่บ่อยครั้ง นะครับก็อาจจะได้เจอท่านรองนายกกันอีกบ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับดังนั้นก็ ฝากเป็นการบ้านรัฐบาล หกเจ็ด ข้อนะครับซึ่ง ซึ่งเคยยื่นให้กับรัฐบาลไปเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมแล้วนะครับผ่านท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ได้หารือร่วมกันก็เป็นข้อยุตินะครับว่า จะขอคืนพื้นที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์แล้วก็จะขอเก็บพื้นที่นะครับทำความสะอาด อีกสัก สองสาม วัน นะครับในการที่จะคืนพื้นที่ หยุดการชุมนุมที่นี่แต่ไม่หยุดการเคลื่อนไหวยังคงติดตามตรวจสอบรัฐบาลต่อไปนะครับขอบพระคุณนะครับ ที่มารับข้อเสนอแล้วก็หารือร่วมกัน
เออ พี่ ตำรวจบอกว่าให้รวมตัวกันเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวเรารวมนะ
เรารวมตัวกันห้ามเดินเข้าไปคนเดียวมันไม่เขาไม่เข้า
สองร้อยเจ็ดสิบสามวัน ครับเดี๋ยวท่านรองนายกจะเดินทางไปพบกับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจงพี่น้องเพิ่มเติม นะครับมีภารกิจที่ต้องไปบ้านหนองจานกันอยู่นะครับหลังจากที่เราหยุดการเคลื่อนไหวหยุดการชุมนุมที่นี่แต่การเคลื่อนไหวก็จะ ต้องมีต่อนะครับเราก็จะแจ้งข่าวพี่น้องเป็นกิจกรรมที่นัดแนะกันตลอดเวลา นะครับ นะครับดังนั้นวันที่สอง เราคง จุดเดิม นะครับในการที่จะเดินทางไปให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ในการขอคืนพื้นที่บ้านหนองจาน ขอบคุณพี่น้องจริงๆนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวคุยกันนะครับขอบพระคุณที่
บาร์โฮส บาร์โฮสด้วยพิตตี้ด้วยสวัสดีครับ มัน กลุ่มค้ายา
นะครับเป็นที่ เสียใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับสถานการณ์ ภายในประเทศรวมถึงสถานการณ์ระหว่างพื้นที่ชายแดน นะครับก็เป็นที่สิ่งที่เฝ้าติดตาม นะครับวันนี้รัฐบาลให้ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านสุชาติมาพูดคุยหารือกับคปท.ก็ได้ข้อยุติ นะครับว่าคปท.จะขอ ยุติการชุมนุมบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ นะครับ นับจากวันนี้เป็นต้นไป นะครับแต่ก็มีข้อเสนอที่เราเคยยื่น ข้อเสนอให้กับรัฐบาลได้ได้ดำเนินการ สามสี่ เรื่อง นะครับซึ่งหลายเรื่องก็ตรงเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วแต่ก็เป็นข้อเสนอที่เราในฐานะภาคประชาชนต้องเฝ้าติดตาม นะครับเช่นเรื่องของการ ไม่เอาคาสิโนและพนันออนไลน์ นะครับซึ่งเป็นข้อเสนอตั้งแต่ต้นตั้งแต่รัฐบาล คุณเศรษฐาทวีสินด้วยซ้ำไปซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรายืนยันคัดค้านมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพธรรม นะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับมาตราที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งวันนี้หารือตรงกัน นะครับว่าควรจะมีมาตรการในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ ซึ่งในส่วนของภาคประชาชนต้องเสนอรัฐบาลว่าคปท.รวมถึงคณะ รวมพลังแผ่นดินเราไม่เห็นด้วย นะครับเราควรยกเลิก เอ็ม โอ ยู แล้วก็อย่าไว้ใจกัมพูชา ในขณะที่รัฐบาลไปเซ็น สันติภาพที่มาเลเซีย แต่กัมพูชาเป็นประเทศที่ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศ ไม่ไว้ใจ นะครับดังนั้นเนี่ย เราก็เฝ้าห่วงใยแล้วก็ฝากรัฐบาลเป็นการบ้านในการที่จะอย่าไว้ใจกัมพูชาให้มากกว่านี้คปท.ก็จะทำหน้าที่ในการที่จะต้องตรวจสอบนะครับติดตามเรื่องนี้กันโดยตลอดอยู่เหมือนกัน นะครับรวมถึงพรบ พระราชบัญญัติศูนย์กลางประกอบธุรกิจทางการเงิน นะครับซึ่งค้างอยู่ในสภาเราก็ควรว่าควรจะยกเลิกทันทีนะครับมันจะคล้ายๆกับ การฟอกเงินที่กัมพูชาพอออกพระราชบัญญัติศูนย์กลางการจัดการทางการเงินเนี่ย ขึ้นมาใหม่เพื่อทำการฟอกเงินเหมือนบริษัทบินในกัมพูชาเลยนะครับผมก็มีความห่วงใยเพราะจะเชื่อมโยงกับกับคาสิโนเช่นเดียวกันนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเป็นข้อเสนอที่เราเคยยื่นนะครับให้ให้กับรัฐบาลไปแล้ว นะครับรวมถึงการเช่าที่ เก้าสิบเก้า ปี บ้านหนองจานนี่ สี่สิบ ปีนะฮะ เรายังกว่าจะขอคืนพื้นที่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้คืนเลยแต่ถ้าเราปล่อยให้มีการเช่าที่ให้ต่างชาติเช่าที่ เก้าสิบเก้า ปี มันก็จะขอคืนพื้นที่ได้ยากลำบากมากเอาที่เกาะพะงัน มีชาวต่างชาติมาอยู่ก็ยังขอคืนพื้นที่ยากดังนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ก็ฝากการบ้านรัฐบาล นะครับเรื่องนโยบายเช่าที่ เก้าสิบเก้า ปีเพราะเป็นนโยบายต่อเนื่องมาจากรัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินมาคุณแพทองธารแล้วก็มีความห่วงใยต่อรัฐบาลชุดนี้ด้วย นะครับ